สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติงน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพเช่นเคยค่ะ เรามาเจอกันทุกวันให้กำลังใจกันทุกวันนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้เช่นเคยนะคะไพ่แสงสุขไพ่โชคดีมีสุขค่ะนะรวมถึงจะมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะยังไงก็ตามแต่ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวขอให้รับชมกันเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับ การ <coughs> การไลฟ์สดนะคะที่บอกว่าจะไลฟ์สดทาง TikTok นะคะ ช่องเดิมช่องเดิมของแม่หมอที่มีผู้ติดตามหมื่นกว่าแล้วเนาะมันล็อกอินเข้าไม่ได้นะคะต้องทำช่องใหม่แล้วก็ช่องใหม่ก็ลืมแปะลิงก์ให้ที่คอมเมนต์นะแต่ยังไงก็รบกวนนะคะก็ไปติดตามกันหน่อยนะจะจะจะแปะลิงก์ให้ในคอมเมนต์นะคะสำหรับล็อกอินใหม่เนาะ มา แต่ว่าแม่หมอจะทำคลิปลงช่องใหม่อยู่นะคะก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะดูได้นะคะใน TikTok เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะเริ่มแล้ว <laughs> ใกล้จะเริ่มแล้ว อ่ะสีมงคลค่ะเดี๋ยวจะลืมซะก่อนนะคะวันศุกร์นี้นะต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะใช้สีแดงยกเว้นคนเกิดวันจันทร์เสริมดวงเรื่องการงานใช้เหลืองใช้ขาวยกเว้นคนเกิดวันอังคารค่ะเรื่องของการเงินโชคลาภใช้สีชมพูนะคะยกเว้นคนเกิดวันพุธวันศุกร์หลีกเลี่ยงสีที่มันแบบว่าทึมๆหน่อยนะคะดำเทาน้ำตาลน้ำเงินเข้มพวกเนี้ยนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะคนเกิดวันอาทิตย์ สองหนึ่ง สี่เก้า แปดหก สี่เก้า ห้าเจ็ดนะคะ เก้าศูนย์ การงานค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้ถือว่าดวงการงานดีมีโชคในเรื่องของการงานเพราะว่านะคะการงานของคุณโอกาสนะคะที่จักรวาลมอบให้คุณเนี่ยนะถือว่ามีโอกาสที่งานที่จะเติบโตก้าวหน้าโอกาสที่จะได้เงินได้ทองได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่นะคะงานที่คุณทำความสำเร็จของคุณนะคะจะนำเงินมาแบบเป็นกอบเป็นกำคุณดูรูปนี้ได้เลยนะคะแล้วสิ่งที่จะขัดขวางคืออะไรสิ่งที่จะขัดขวางคือเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกนะเลือกที่รักมักที่ชังนะคะอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ถูกต้องนะที่มันเขาเรียกว่าเอ่อไม่ค่อยมีเหตุผลรองรับสักเท่าไหร่นะคะก็อาจจะส่งผลเสียได้ทำให้เราพลาดโอกาสหรือว่าแทนที่มันจะแบบว่าจะประสบความสำเร็จแบบเออได้เงินก้อนโตอะไรพวกนี้มันอาจจะทำให้แบบว่าเออเอ่อได้น้อยกว่าที่คาดไหมโน่นนี่นั่นนะคะอย่างไรก็ตามแต่พยายามมีเหตุผลรองรับในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำวันนี้เนาะว่ากันไปตามเนื้อผ้านะคะ ในเรื่องของการเงิน <coughs> ต้องใช้ ต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่าควบคุมในเรื่องของรายจ่ายให้ดีเพราะในส่วนของรายรับเนี่ยอาจจะไม่ต้องห่วงนะคะคุณมีความสามารถในในการหาเงินนะคะนะการเติบโตก้าวหน้านะคะการที่ได้รับโอกาสใหม่ๆทางการงานเนี่ยจะทำให้คุณได้รายรับที่มากขึ้นแต่รายจ่ายมันดันไม่เป็นใจนะคะมันเหมือนกับว่าเออบางทีเรามีเงินเราได้เงินมากขึ้นนะคะได้เงินมากขึ้นแต่กลายเป็นว่ารายจ่ายก็มากขึ้นตามไปด้วยก็เลยอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเออวันนี้ทำไมมันเป็นแบบนั้นทำไมไม่เป็นแบบนี้นะคะก็ต้องก็ต้องพยายามรับมือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ดีนะคะอาจจะต้องลดความคาดหวังเราลงหน่อยเนาะ ในเรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นคนโสดอยู่กันแบบโสดๆนะคะวันนี้นะไม่ค่อยได้มีกระจิตกระใจที่อยากจะไปคิดเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางทีเราก็มีปัญหาเฉพาะตัวของเราคือบางทีมันหมดหมดแรงบันดาลใจหมดไฟในการที่จะหาแฟนนะคะ คนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ก็อาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะคะด้วยปัญหาส่วนตัวของเราปัญหาส่วนตัวของแฟนเพราะฉะนั้นความกระตือรือร้นในการจะมาใช้เวลาร่วมกันความกระตือรือร้นในการที่จะมาหวานมาโรแมนติกมาใช้ชีวิตแบบแบบคนเป็นแฟนแบบคนเป็นคู่เนี่ยอาจจะน้อยหน่อยเพราะต่างคนต่างอยู่กับปัญหาของตัวเองนะคะก็ต้องยอมรับเนาะมันต้องมีวันแบบนี้แหละวันที่ต่างคนต่างก็แบบว่าเออไม่ได้ว่าอยากจะอยู่ด้วยกันตลอดนะเนาะ สุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะอาจจะมีปวดหลังบ้างปวดเข่าบ้างเล็กๆ เล็กๆน้อยๆค่ะ ไพ่แนะนำนะคะไพ่แนะนำต้องบอกวันนี้อาจจะต้องเอ่อเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของ connection พวกนี้มันจะมีทั้งเอ่อทำให้เรามีความสุขสบายใจก็คือข้อดีของมันใช่ไหมคะแต่ว่าข้อเสียก็คือเนี่ยแหละอาจจะทำให้เราสูญเสียโอกาสในเรื่องของการงานนะดังนั้นนะมองทั้งข้อดีข้อเสียแล้วก็ดูกันตามหน้างานตามสถานการณ์ที่ที่เขาเรียกว่าที่มันเป็นจริงเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของ connection พวกนี้นะคะมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ คนเกิดวันจันทร์ แปดศูนย์ เลขหนึ่ง และห้าสี่ หกสอง สามหก แปดเก้า การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวการขนส่งเกี่ยวกับต่างประเทศพวกนี้นะคะจะโดดเด่นมากกว่าอาชีพอื่นๆนะตัวคุณเน้นตัวคุณเองอาจจะเน้นที่นะคะเรียกว่า ทำงานอย่างสบายอกสบายใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ราบรื่นดีแหละระวังอะไรระวังคนบุคคลภายนอกคนอื่นคนไม่หวังดีคนทำอะไรลับหลังเราคนแทงข้างหลังคนทรยศหักหลังอะไรพวกนี้ต้องระวังนะคะแต่ถ้าเราทำงานคนเดียวเราก็แค่ระวังปัจจัยภายนอกที่มันจะสร้างปัญหาให้เราแค่นั้นเองก็คือไม่ประมาทนะคะเราจะก้าวไปข้างหน้าเราก็ต้องระวังหลังด้วยนะในเรื่องของการงานค่ะ ส่วนเรื่องการเงินก็ถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยนะคะไม่เดือดร้อนแต่ก็ไม่หวือหวามีใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะคะอะไรที่จำเป็นจะต้องใช้ก็ได้ใช้นะเพียงแต่ว่าเราเองเราอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินตามคนอื่นนะบางทีคนอื่นมีอันโน้นอันนี้เขาได้เงินเท่าโน้นเท่านี้เราไม่ต้องไปสนใจนะคะฉันแค่มีความสุขนะมีความสุขกับการที่เออได้รับเงินพอเหมาะได้ใช้จ่ายตามสมควรพวกนี้ดูแลตัวเองหรือมีคนมาขอความช่วยเหลือเราก็ยังให้ความช่วยเหลือได้นะคะถือว่าถือว่าก็ลงตัวดีไม่หวือหวาแต่ว่าก็ก็ตอบโจทย์เราในวันนี้นะคะในเรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะคนโสดวันจันทร์นี้ต้องบอกว่าเสน่ห์แรงนะคะแต่ตัวคุณเองคุณชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าชอบที่จะโสดแบบสวยๆหล่อๆแล้วมีคนมาห้อมล้อมมีคนมาจีบมีคนมาชอบพวกนี้เราเราพอใจแค่นั้นนะคะเพราะยังรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าจะมีแฟนหรือว่าจะจะไม่โสดแล้วเนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้เรามากกว่านะคะวันนี้ก็อารมณ์แบบว่าฉันอยู่โสดๆสวยๆหล่อๆแบบนี้มีความสุขแล้ว ส่วนคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เนี่ยต้องระวังเรื่องของเสน่ห์นะคะอย่าไปบริหารเสน่ห์สุ่มสี่สุ่มห้านะบางทีบุคคลอื่นที่ให้ความสนใจเรามากเกินไปหรือให้ความสนใจแฟนเรามากเกินไปแล้วเนี่ยมันจะสร้างปัญหาในความสัมพันธ์ได้แต่ใดๆก็ตามแต่ไม่ทะเลาะเพราะอะไรเพราะว่าจะมีอยู่ฝ่ายหนึ่งที่ที่ให้อภัยแล้วก็เออทำเฉยๆมองข้ามไปซะมันก็จะไม่เกิดปัญหานะคะเรียกว่ารู้จักที่จะปล่อยวางปัญหาเนาะไม่ได้จับจ้องมันนะคะ เรื่องของสุขภาพค่ะ วันนี้ถือว่าแข็งแรงแต่ก็อาจจะระวังปวดหัวไมเกรนปวดหัวข้างเดียวประมาณนี้นะคะเล็กๆน้อยๆค่ะดูแลกันตามอาการ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้นะคะให้ความสำคัญกับเรื่องของการวางแผนในระยะยาวนะคะการมีคนช่วยการมีที่ปรึกษาสองหัวดีกว่าหัวเดียวแล้วก็อย่ามองแค่ความมั่นคงหรือว่าสถานการณ์ที่มันดีในวันนี้ให้วางแผนในอนาคตว่าทำอย่างไรเราจึงจะโตทำอย่างไรอนาคตเราจึงจะดีกว่านี้นะคะเน้นการวางแผนระยะยาวเนาะ คนเกิดวันอังคารค่ะ แปดสาม เจ็ดหนึ่ง ห้าสามค่ะ เจ็ดสาม สองเก้า และหกแปดค่ะ นะการงานคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้เหนื่อยหน่อยนะคะคือจริงๆเรื่องดีๆมันก็มีแหละนะคะมีโอกาสที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ในเรื่องของการงานบรรลุข้อตกลงการเซ็นสัญญาทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนโอกาสในการเติบโตโอกาสในความที่จะก้าวหน้าต่อไปนะคะมันมีอยู่แล้วนะคะมีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าภาระที่คุณทำสิ่งที่คุณต้องแบกรับอ่ะมันเยอะเกินไปมันก็เลยอาจจะทำให้บางทีมันก็ดีแหละแต่ว่าบางทีเราเหนื่อยเกินไปอะค่ะอาจจะต้องจัดลำดับความสำคัญงานเร่งด่วนหรืองานไม่ด่วนนะคะไม่ใช่แบกมาแบบว่าก็ลุยมาทำอยู่วันเดียวนะคะเรียกว่ามันเหนื่อยเกินไปนะหรือบางทีจะแบ่งให้คนอื่นช่วยบ้างได้ไหมประมาณนี้เนาะก็ลองดูนะคะมันสำเร็จแหละแต่มันเหนื่อย นะเรื่องของการเงินนะคะการเงินวันนี้ไม่หวือหวานะคะไม่อาจจะไม่สามารถที่จะใช้จ่ายตามใจตัวเองได้มันอาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินนะรายจ่ายเรื่องของสุขภาพรายจ่ายเกี่ยวกับการที่บางทีที่ผ่านมาวันนี้มันตึงมือเพราะที่ผ่านมาเราใช้จ่ายอย่างไม่ค่อยมีวินัยนะคะเรียกว่าอยากซื้อฉันก็ซื้ออยากใช้ฉันก็ใช้แล้วก็แบบตามใจตัวเองเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงก็ว่าไปสนองความต้องการของตัวเองจนทำให้วันนี้มันดูมันเหมือนอาจจะหมุนไม่ทันหรือมีฝืดๆหน่อยและที่สำคัญขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ด้วยนะคะคนที่เคยช่วยก็อาจจะไม่สามารถจะช่วยได้วันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมีแผนสำรองเรื่องของการเงินนะคะ ความรักค่ะคนโสดก็ยังคงอยู่แบบโสดๆนะรอบตัวก็มีแต่คนที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นคู่ค้าเป็นสายงานเป็นคนรู้จักที่ยังไม่ได้ยังไม่ใช่ฟีลแฟนยังไม่ได้คิดอะไรที่เกินเพื่อนนะคะนะและใครชอบใครวันนี้มีแนวโน้มจะจะไม่เป็นไปตามที่หวังนะคะเขาไม่ได้คิดเหมือนกันกับเราเนาะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่นะก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำอะไรที่อย่าให้มันผิดพลาดนะคะอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแล้วก็ต้องอย่าประมาทนะอย่าคิดว่าเออเนี่ยฉันทำงานเยอะแฟนคงเข้าใจแหละว่าฉันทำงานแล้วฉันลืมเขาฉันไม่ได้ใส่ใจเขาเพราะฉันฉันเอาเวลาไปทำงานนะฉันไปกับเพื่อนร่วมงานนะไปกับหุ้นส่วนนะไป กับลูกค้าประมาณเนี้ยนะคะอย่าคิดอย่าประมาทคิดว่าแฟนจะจะแบบว่าเชื่อใจหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะเราก็ต้องเขาเรียกว่าต้องรอบคอบไว้ก่อนนะคะเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ สุขภาพค่ะผู้หญิงวันอังคารอาจจะต้องระวังหน่อยที่ต้องเดินเยอะเดินเยอะที่ต้องใส่รองเท้าส้นสูงพวกเนี้ยนะคะก็อาจจะมีปวดเข่าปวดข้อเท้าฝ่าเท้าได้นะคะส่วนผู้ชายวันอังคารก็เออปวดเมื่อยปกตินะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้สิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานความสำเร็จชีวิตทรัพย์สินความมั่งคั่งมั่นคงพวกเนี้ยนะคะทำอะไรก็ตามแต่คิดวางแผนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีแผนการรองรับระมัดระวังและรอบคอบนะคะ ต่อไปคนเกิดวันพุธ สองสี่ค่ะ ห้าห้า และแปดสี่ หนึ่งแปด สี่สาม สี่หก การงานค่ะสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้ทำใจให้สบายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ราบรื่นแหละนะคะการบริหารจัดการของเรานะคะปัญหามันไม่เยอะนอกจากว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของตัวบุคคลเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนคู่ค้านะลูกค้าประมาณนี้นะคะก็อาจจะมีแบบเอ่อมีทำให้หงุดหงิดรำคาญใจบ้างนะคะต้องปล่อยวางนะคะมองโลกในแง่ดีแล้วก็เขาเรียกว่าให้อภัยแล้วก็เอ่อ อย่าไปแบบว่าอย่าไปหงุดหงิดใส่กันนะคะใดๆก็ตามแต่ก็พยายามทำงานอย่างมีความสุขกันแล้วกันค่ะแต่เรื่องอื่นๆก็ก็ไปได้เรื่อยๆนะคะเรื่องการงานไม่ต้องห่วงห่วงแค่เรื่องคนนั่นแหละในเรื่องของการเงินวันนี้เหนื่อยหน่อยนะคะอาจจะเรียกว่าไม่ใช่แค่ไม่หวือหวาแต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดนะคะอันนี้อยากซื้อไม่ได้ซื้ออันนี้อยากใช้ไม่ได้ใช้นะคะมันตึงมือไปหน่อยนะอาจจะด้วยไม่มีวินัยหรืออาจจะด้วยรายรับไม่เป็นไปตามเป้าพวกนี้นะคะใดๆก็ตามแต่เน้นในเรื่องของการประคับประคองนะคะในส่วนของการหาเงินเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่า พยายามที่จะรอจังหวะดีๆในการลงทุนในการที่จะพัฒนาตัวเองหาเงินให้ได้มากขึ้นให้มันเพียงพอกับรายจ่ายนะคะบางทีวันนี้ถือว่ารายจ่ายมันรัดตัวไปนิดนึงนะคะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะคะ ยังไม่เจอคนที่คนที่จะเข้ามาในชีวิตเราและทำให้เรามีความสุขสบายใจอยู่แบบโสดๆมีความสุขและสงบที่สุดละนะคะบางทีมันก็จะมีแต่คู่เวรคู่กรรมที่บางทีเราปล่อยผ่านดีกว่านะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่ระวังเรื่องของอาการกระทบกระทั่งกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะปล่อยวางทำไม่รู้ไม่ชี้บ้างนะคะต่างคนต่างใช้ชีวิตบ้างก็จะมีความสุขมากขึ้นค่ะ เรื่องของสุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการเอ่อเริ่มมาดูแลสุขภาพตัวเองบริหารร่างกายออกกำลังกายบ้างนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้นะคะเราอาจจะเอ่อเป็นคนที่อ่อนไหวมากจนเกินไปให้ความสำคัญกับความรู้สึกความรักความชอบนะคะอ่อนไหวกับเรื่องความสัมพันธ์อ่อนไหวกับสถานการณ์ต่างๆจนเกินไปจนอาจจะทำให้เราอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองหรือบางทีก็เอ่อมันมัน มันมันไม่ค่อยไม่ค่อยหนักแน่นนะคะเออเอาเป็นว่าวันนี้ต้องพยายามที่จะดึงเอาศักยภาพตัวเองดึงเอาความเข้มแข็งของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงวันพุธต้องมั่นใจในตัวเองนะคะส่วนผู้ชายวันพุธบางทีถ้าคุณไปติดต่อผู้หญิงนะคะอยู่ใกล้ชิดกับผู้หญิงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นนะคะมีผู้หญิงที่คอยช่วยเหลือคุณใกล้ชิดอยู่รวมถึงบางท่านก็อาจจะเป็น สถานการณ์ที่บางทีเราอาจจะต้องอ่อนโยนให้มากหน่อยนะคะไม่ต้องไปจริงไปจะไม่ต้องไปจริงจังมากจนเกินไปสำหรับผู้ชายวันพุธนะคะด้านที่มันอ่อนโยนด้านที่มันแบบว่าเห็นอกเห็นใจคนอื่นพวกนี้นะคะเราอาจจะต้องดึงออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในวันนี้เนาะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ห้าเจ็ด แปดสอง สี่หก สองห้าค่ะ สองสาม หกหก การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะการงานวันนี้เอ่อจริงๆแล้วดวงการงานถือว่าดีนะคะมีโอกาสที่จะได้รับนะเอ่อโปรเจกต์ดีๆโอกาสดีๆที่จะทำให้งานประสบความสำเร็จนะคะในอนาคตนะสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของภาพลักษณ์นะคะการใส่ใจในเรื่องของภาพลักษณ์ความดูดีไว้ก่อนประมาณนี้นะคะหรือบางทีตัวคุณเองอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจที่มันเป็นข้อเสียนะนะคะไม่สบายใจอ่อนไหวหรือบางทีสุขภาพร่างกายจิตใจไม่ ไม่พร้อมสักเท่าไหร่วันนี้อาจจะพักผ่อนน้อยหรือบางท่านป่วยไม่สบายบางท่านมีปัญหาชีวิตด้านอื่นมันก็มันอาจจะกระทบกับการทำงานในวันนี้ได้นะคะใดๆก็ตามแต่พยายามทำเต็มกำลังความสามารถแล้วมองโลกในแง่ดีนะคะอย่าปล่อยโอกาสดีๆให้หลุดมือไปนะคะมันมีโอกาสดีเข้ามาแล้วนะในเรื่องของการงาน นะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะเติบโตและมันจะมีคุณค่าด้วยนะคะในอนาคต เรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่ามีรายรับที่ที่มาได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ห้องเช่าอะไรพวกนี้นะคะ จะถือว่าโดดเด่นได้เงินได้ทองมากกว่าอาชีพอื่นๆและตัวคุณเองไม่หยุดนิ่งด้วยนะคะเรียกว่าในเรื่องของความขยันการที่อยากจะมีรายได้เพิ่มโน่นนี่นั่นนะคะถือว่าถือว่าลงตัวนะคะนะระวังเรื่องรายจ่ายอย่างเดียวรายจ่ายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ การเข้าสังคมการที่มีคนมีเพื่อนเยอะมีสังคมพวกนี้อาจจะทำให้รายจ่ายมากขึ้นหน่อยแต่ว่าก็มองว่าไม่ได้เดือดร้อนนะคะเพราะว่ามีจ่ายค่ะ ความรักค่ะคนโสดมีความสุขกับความโสดนะคะใช้ชีวิตคนเดียวได้สบายและตัวคุณเองก็ไม่ได้ความสำคัญด้วยนะการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใดๆก็ตามแต่มันเป็นไปตามขั้นตอนนะคะไม่มีลัดขั้นตอนนะ ความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตอะค่ะนะไม่ค่อยได้วุ่นวายซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่คือบางทีมันก็มีแบบแผนของมันในความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันก็เป็นไปตามตามทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมอะค่ะเหมือนทุกๆวันนะคะ ไม่มีใครออกนอกลู่นอกทางนะคะวันนี้เชื่อใจกันและกันได้เลย สุขภาพถือว่าแข็งแรงนะคะตามวัยค่ะตามวัย คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้การมองโลกในแง่ดีจะทำให้คุณมีความสุขสบายใจมากๆในวันนี้แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะคะตรงที่ว่าบางทีเราอาจจะติดประมาทไว้ใจคนมากจนเกินไปเพราะเราเองเรารู้สึกว่าเราเราทำอะไรตรงไปตรงมาเราเน้นความสุขเน้นความสบายใจแต่ว่าบางทีมันอาจจะติดประมาทอย่างที่บอกก็คิดว่าคนอื่นเขาจะหวังดีกับเราด้วยอะไรแบบนี้นะคะนะก็ไม่ประมาทกันและกันรอบคอบในทุกเรื่องนะคะวันนี้ค่ะ คนเกิดวันศุกร์ วันศุกร์แปดเก้า หกหก และสี่หนึ่ง หกเจ็ดค่ะ แปดหก สี่แปด การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะการงานวันนี้นะคะอาจจะเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆเป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่ถ้าเรามีแผนสำรองเรามีการคาดการเอาไว้นะคะเราก็จะได้เตรียมรับมือได้เช่นคาดการว่าเออวันนี้นะเราจะต้องทำทำทำสิ่งนี้แล้วมันมีโอกาสที่มันจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้างปัญหา A ปัญหา B แล้วถ้าเกิด A เราจะรับมืออย่างไร เรามีวิธีแก้ไขอย่างไรเกิด B แล้วมันเราจะทำอย่างไรมันต้องมีการวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะมันจะช่วยผ่อนหนักเป็นเบาและจะทำให้เราจัดการสถานการณ์ได้ดีนะคะแล้วก็ไม่ตกใจเนาะนะแต่ใดๆก็ตามแต่มันเป็นเป็นแค่ปัญหาจุกจิกเล็กน้อยที่แบบติดขัดเล็กๆน้อยๆนะคะนะสิ่งที่อาจจะสร้างปัญหาอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานคือเรื่องของความหงุดหงิดบางทีเราเราเองเราก็อารมณ์แปรปรวนนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้ถ้าบางทีถ้าทำงานเดี่ยวทำงานคนเดียวบางทีก็หงุดหงิดตัวเองแหละ <laughs> บางท่านถ้าต้องมีลูกค้าก็หงุดหงิดลูกค้ามีเพื่อนร่วมงานก็หงุดหงิดกันอะไรแบบนี้นะคะและสถานการณ์การงานมันไม่นิ่งนะคะวันนี้มันก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะคะก็มีปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะก็เตรียมรับมือไว้ด้วย เรื่องของการเงินนะคะบางทีรายจ่ายประจำมันเยอะไปหน่อยนึงนะคะอาจจะทำให้เราไม่สบายใจนะบางท่านที่ผ่านมาวันที่ผ่านมาเอออันนั้นก็เพิ่งจ่ายไปอันนี้ก็เพิ่งจ่ายไปมันก็เลยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจกังวลใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะอะไรแบบนี้นะคะในส่วนของรายรับเองอาจจะยังดูแบบว่า ไม่ ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะคะนะแต่ว่าก็น่าจะพอประคับประคองไปได้ขอแค่เราเองเรายอมรับว่าอ่ะโอเคอะไรต้องจ่ายมันก็ต้องจ่ายแหละมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะมันเป็นรายจ่ายจำเป็นนะก็ปล่อยวางไม่ต้องไปคิดมันนะคะจ่ายไปแล้วก็แล้วเนาะนะในส่วนของสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังคือเรื่องกระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่การโดนตำหนิที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองพวกเนี้ยนะคะก็ต้องเตรียมรับมือด้วย ความรักไม่เด่นค่ะได้ไพ่งานไพ่เงินนะคะคนโสดวันศุกร์ให้ความสำคัญกับเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการงานนะคะหาเงินให้ได้เยอะๆนะคะนะหรือบางที รักใครชอบใครจีบใครก็เปย์หนักๆเลยนะคะจึงจะมีโอกาสที่จะสมหวังแต่ใดๆก็ตามแต่วันนี้มันไม่เด่นนะคะปล่อยผ่านดีกว่าเรื่องความรัก คนมีแฟนมีคู่ค่ะ วันนี้ช่วยกันทำงานหาเงินดีที่สุดนะคะตราบใดที่งานดีเงินเข้ามาเยอะๆนะความรักความสัมพันธ์ก็ดีไปด้วยนะคะ สุขภาพนะคะระวังเรื่องของการกินต่อให้กินอาหารที่มีประโยชน์ก็ต้องมีความพอเหมาะพอดีนะคะนะเอ่อเบาหวานไขมันพวกนี้ต้องระวังด้วยค่ะ เรื่องของเอ่อคำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะการคิด การคิดการวางแผนการทำอะไรก็ตามแต่หากทำคนเดียวเนี่ยบางทีมันอาจจะเอ่อมันก็ดีแหละคุณเองคุณก็สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ว่าหากมีใครสักคนอยู่ข้างๆอ่ะคอยให้คำแนะนำคอยเป็นที่ปรึกษาให้เรานะคะมีคนที่แบบว่าได้พูดได้คุยได้ได้ปรึกษาหารือกันน่าจะส่งผลดีแล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีมากกว่าในวันนี้นะคะการวางแผนการมีคู่คิดเป็นสิ่งสำคัญหลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะวันนี้ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์ ห้าหนึ่งค่ะ เจ็ดหก สามห้าค่ะ เจ็ดศูนย์ แปดสี่ ห้าศูนย์ค่ะ การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะ การงานวันนี้ถือว่า เอ่อ โอกาสในการที่ประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะความโดดเด่นเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มีเรื่องของการแข่งขันนะคะมีคู่แข่งอะไรก็ตามแต่คุณชนะเลิศนะคะชนะเลิศเพราะอะไรเพราะความสามารถเพราะความเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะไม่หยุดนิ่งนะคะมันคือมันไม่ได้มาง่ายๆนะแต่ด้วยความที่คุณเป็นคนลุยคนสู้ค่ะสู้ลุยแข็งแกร่งมีพลังนะแล้วก็ความทะเยอทะยานในการจะประสบความสำเร็จสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณโดดเด่นทำให้ทุกคนเนี่ยยอมรับในความสามารถของคุณนะคะแต่มันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะคือผู้ชายวันเสาร์จะโดดเด่นมากกว่านะคะผู้หญิงวันเสาร์อาจจะมีปัญหามากกว่าตรงที่ว่าบางทีมีเรื่องที่ต้องใช้ความอดทนคุณโดดเด่นคุณสำเร็จแต่คุณก็จะต้องอดทนกับสถานการณ์บางสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างแต่ความอดทนของคุณสุดท้ายแล้วมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีนะคะอดทนไปเถอะเนาะ เรื่องของการเงินค่ะวันนี้สองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะการมีคนคอยช่วยไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะคะการมีคนที่คอยให้ข้อมูลช่วยเหลือให้คำปรึกษาหรือการลงทุนในเรื่องของความรู้ของคุณนะคะจะช่วยทำให้เราสบายใจในเรื่องของการเงินและการลงทุนนะคะวันนี้สถานการณ์อาจจะดูไม่หวือหวาเท่าไหร่ในส่วนของรายรับแต่ว่าเราอาจจะใช้จังหวะเวลาเนี่ยในการที่เรียกว่าเพิ่มพูนความรู้นะคะเพื่อที่จะทำให้วันต่อๆไปเราพัฒนาศักยภาพตัวเองในการหาเงินนะคะได้ได้มากขึ้นนะคะวันนี้ก็ต้องประคับประคองไปก่อนเนาะไม่หวือหวานะคะ ความรักค่ะคนโสดก็รอบตัวก็มีแต่เพื่อนนะคะคุณทำงานคุณหาเงินคุณใช้ชีวิตกับเพื่อนนะคะนะแค่มีเพื่อนรอบตัวแค่นี้มีความสุขละนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เนี่ยต่างคนต่างสนใจเรื่องราวที่แตกต่างกันนะคะคนนึงก็นะไปเที่ยวกับเพื่อนกินข้าวกับเพื่อนใช้ชีวิตกับเพื่อนส่วนอีกคนนึงก็วุ่นวายกับการหาเงินหาทองแล้วก็แต่ไม่ทะเลาะกันนะคะยังไงก็ไม่ทะเลาะกันมีความเข้าใจกันดีนะใดๆก็มีความพอดีหน่อยก็แล้วกันนะคะคือวันนี้ไม่ทะเลาะวันอื่นๆก็ไม่แน่นะคะก็เพราะฉะนั้นทางสายกลางค่ะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงนะคะอาจจะต้องใส่ใจในเรื่องของเขาเรียกว่าอาหารการกินกินของที่มีประโยชน์นะคะอะไรที่ดีต่อสุขภาพร่างกายเราประมาณนี้เนาะก็ดูแลกันตามจัดการตามสถานการณ์นะคะเรื่องของสุขภาพ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้ต้องถือว่าทำดีได้ดีนะคะทำดีได้ดีคืออะไรก็ตามแต่ที่เราทุ่มเทที่เราทำเราเชื่อมั่นว่าเราถูกต้องและเรามีความศรัทธาในสิ่งที่เราทำเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ออกมาดีต่อให้มันไม่ดีวันนี้วันหน้ามันก็ต้องดีนะคะ สิ่งที่เราทำมันไม่สูญเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเน้นทำดีได้ดีนะคะ ส่วนอะไรที่มันไม่ดีทำแล้วมันผิด มันไม่ถูกต้องเคลียร์ได้ต้องเคลียร์จัดการได้ต้องจัดการสะสางซะให้เรียบร้อย เพราะไม่งั้นสิ่งที่เราซุกเอาไว้ มันมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าทำให้เราเดือดร้อนในอนาคตได้นะคะนะเรียกว่าหลบไม่พ้นนะคะหนีเวรกรรมไม่พ้นนะวันนี้เนาะ ดวงประจำวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ